เรียกว่าความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเป็นอันดับแรกเลยนะครับสำหรับการดูแลโดยเฉพาะช่วงที่มีผู้คนเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมเจ้าท่าภูมิภาคก็ได้ตรวจสอบอุปกรณ์ต่างๆบนเรือนำเที่ยวขณะที่ตำรวจน้ำก็ไปตรวจพบคนขับเรือหางยาวคุณผู้ชมนำเที่ยวมีการลักลอบค้ายาเสพติดด้วยครับ สารวัตรตำรวจน้ำกระบี่ออกปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติดบนเกาะพีพีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่หลังจากสืบทราบว่ามีคนขับเรือหางยาวนำเที่ยวลักลอบค้ายาเสพติด จากการเข้าไปตรวจค้นภายในเรือหางยาวนำเที่ยวที่จอดรอรับนักท่องเที่ยวบริเวณอ่าวปิเละรวมสี่ลำคุณผู้ชมสามารถควบคุมตัวคนขับเรือได้สี่คนพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้ารวมสองร้อยสี่สิบเจ็ดเม็ดจึงมีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เกาะพีพีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ ถ้าไปดูอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เจ้าท่าภูมิภาคสาขากระบี่เข้าไปตรวจสอบอุปกรณ์ช่วยชีวิตทั้งเสื้อชูชีพพวงชูชีพถังดับเพลิงรวมทั้งใบอนุญาตใช้เรือใบอนุญาตนายท้ายกัปตัน ช่างเครื่องยนต์ประจำเรือโดยสารประจำทางที่ท่าเทียบเรืออุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารนะครับนี่ก็เป็นมาตรการในช่วงของการท่องเที่ยวแบบนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาใช้บริการในการเดินทางไปเกาะลันตาและก็เกาะพีพีช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยที่บริเวณท่าเรือบริเวณหาดนพรัตน์ธาราก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาลงเรือนำเที่ยวไปพักผ่อนตามแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลเฉลี่ยวันหนึ่ง หนึ่งหมื่น คนไปแล้วนะครับ ขณะที่ท่าเทียบเรือทุ่นลอยน้ำอ่าวโลซามะหลังอ่าวมาหยาหมู่เกาะพีพีนักท่องเที่ยวจำนวนมากก็เดินทางมาท่องเที่ยวโดยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เปิดให้เข้าเที่ยวชมในรอบละสามร้อยเจ็ดสิบห้าคนระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงครับรวมวันละสิบเอ็ดรอบด้วยกันซึ่งในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่แบบนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมเต็มทุกรอบแล้วนะครับ
One line please แถวเดียวนะครับ แถวเดียว one line please.
เอาแล้วผู้โดยสารนะคะลงเรือไปแล้วหยิบเสื้อชูชีพสวมใส่กันด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของตัวผู้โดยสารเองนะคะ
ส่วนที่เห็นนี่คือบรรยากาศของนักท่องเที่ยวบริเวณท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับนี่ก็เป็นจุดหลักๆในการเดินทางสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะข้ามจากพัทยาไปยังเกาะล้านนะครับโดยล่าสุดเนี่ยต้องมีการนำกำลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาและก็อาสาสมัครชาวต่างชาติมาช่วยดูแลความปลอดภัยและก็อำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยมีการคาดการณ์กันว่าช่วงเทศกาลปีใหม่นี้จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเดินทางมาร่วมงานเขาดาวบนเกาะล้านหลักหมื่นคนครับ